ก็2วันนี้เป็นการเรียนรู้เรื่องทักษะการโค้ชเพื่อครูนะคะโค้ชในความหมายของห้องเรียนนี้ล่ะคะก็คือคนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางเพื่อช่วยให้คนอีกคนหนึ่งไปเจอคำตอบของเขาด้วยตัวเขาเองแต่เราเนี่ยใช้คำถามเป็นเครื่องมือและการฟังของเราเนี่ยเป็นตัวช่วยให้เขาเดินทางเพื่อไปหาคำตอบภายในตัวเขาอะค่ะ แล้วถ้าวันนี้เราได้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ ครูเก๋อยากเห็นอะไรต่างไปจากเดิมอะ
ตอนนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของหนูที่เหมือนถูก กดลงไปเรื่อยๆมันหาทางออกไม่ได้
เวลาเราโค้ชเนี่ยเราจะไม่ได้ไปมุ่งไปแก้ที่ตัวปัญหานะคะแต่เราจะมุ่งกลับมาให้คนคนนี้ได้ทำความเข้าใจตัวเองได้สืบค้นเข้าไปภายในตัวเอง ไปหาปัญญาหรือคำตอบที่บางทีมันมีอยู่แล้วในตัวเองนั่นแหละให้มันกระจ่างชัดขึ้นหรือบางครั้งเนี่ยเขารู้คำตอบแต่เขากลัวที่จะทำตามคำตอบอันนั้นการโค้ชจะช่วยเขามีความกล้าขึ้นแล้วก็เข้าไปเจอกับคำตอบอันนั้นได้ดีขึ้นค่ะ
โค้ชเป็นแค่เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆรับฟัง แล้วตั้งคำถามเพื่อให้เขาเจอ แนวทางของเขาเอง เราไม่ต้องไปกำหนด เป้าหมายเป็นของเขา ความสำเร็จก็เป็นของเขา
ครูทุกคนบอกว่ามันควรจะเป็นทักษะที่ครูทุกคนควรจะมีคือเราพบว่าเวลาที่ครูสอนเด็กมันไม่ได้สอนแค่เนื้อหาวิชาเนาะแต่เรากำลังดูแลคนคนหนึ่งอะโค้ชเนี่ยคือเครื่องมือที่ครูเนี่ยจะช่วยในการกลับมาดูแลชีวิตเด็กได้ด้วยค่ะ
ครับผมมองว่าตรงนี้เป็นตัวสำคัญมาก ซึ่งกระบวนการการโค้ชตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ครูเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตามศักยภาพที่เขาอยากทำ
โค้ชก็เอาไปปรับใช้ได้ในวิชาที่ทำเป็นพวก project base เพราะว่าเวลาเด็กทำโครงงานเด็กต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองไม่ใช่ทำตามที่ครูสั่งแต่เขาต้องไปเป็นคนแบบ ตั้งคำถามเองหาโจทย์เองเจอคำตอบเองครูช่วยไกด์ด้วยการใช้คำถามแล้วใช้ทักษะการโค้ชให้กับเด็กได้ ค่ะ
โค้ชแล้วฟัง
ฟังให้มาก
ส่วนเรื่องของการโค้ชอะค่ะก็ได้แนวทางที่เราจะนำไปใช้ ทั้งกับตัวเรา นักเรียนแล้วก็กับเพื่อนร่วมงาน
แล้วคิดยังไงให้ มันล้วงไปถึงคุณค่าและความเชื่อของเขาที่มันแฝงอยู่จริงๆอันนั้นแหละ มันยากแล้วมันก็ท้าทายมากสำหรับคนที่เป็นโค้ช
อันแรกเลยที่ต้องทำทุกคนต้องฝึกก็ต้องเริ่มด้วยการฝึกเรื่องการฟัง ฟังแล้วจับไปที่หัวใจของแก่นของเรื่องหรือจับไปที่ความรู้สึกจับไปที่คุณค่าได้
แล้วทำไมผอ.ลงมาเคาะอย่างเดียวทำไมไม่ไปเคาะที่อื่น
ทำให้ได้รู้เลยว่าคนเราปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นปัญหากันอยู่เนี่ย เพราะมันไม่ฟังกันไง ฉันไม่ฟังเธออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นการฟังคือสิ่งที่ดีที่สุด ในการที่จะนำมาใช้ในการ แก้ปัญหาในการที่จะนำมาใช้ในการดำรงชีวิตต่อไปข้างหน้าเพราะการฟังการนิ่งการวิเคราะห์การทำอะไรก็ตามแต่ต่อไปนี้แหละการฟังนี่แหละคุณจะต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากสุด
ฟังเสร็จก็จะให้ฝึกตั้งคำถามคำถามปลายเปิดคำถามง่ายๆแต่เป็นคำถามที่ทรงพลัง
ครูยุทธแน่ใจได้ไงว่านักเรียนต้องการคำตอบหรือการแก้ไข
คือถ้ามีสักคนหนึ่งที่ต้องการนะ เราก็ควรที่จะทำ
Coaching เนี่ยจำเป็นต้องช่วยเหลือนักเรียนเท่านั้นเหรอครับ
ไม่ครับช่วยทุกคน
พอฝึกตั้งคำถามเสร็จก็จะเริ่มให้ตัวโครงเป็นคล้ายๆแผนที่การเดินทางเราเรียกว่า GROW Model เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายนะจากนั้นไปสำรวจสถานการณ์แล้วลองดูซิมีทางเลือกอะไรบ้างแล้วค่อยไปหาว่าจะเอา action ไหนหรือว่าจะลงมือทำอะไรหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแบบพาเดินทางเนาะ
ก่อนอื่นเลยสะท้อนตัวเองก่อนเลยที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่ เป็นครูค่อนข้างที่จะตัดสินเด็กเลยค่ะ ก่อนหน้านี้คือแบบต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เราชี้ตลอดค่ะ เราไม่เคยสอนโดยการแนะนำเราบอกให้เขาเป็น พอมันเริ่มฟังมันทำให้หนูเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนการจี้ปัญหาโดยการใช่ไม่ใช่ทำไม่ทำเป็นแบบถามโดยการโค้ชอะค่ะมันน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่า กลับไปนี่ก็คือคิดแบบนั้นนะคะทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วสนุก แล้วเด็กสนุก ไม่เครียด แล้วก็เอาไปปรับเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ เหมือนมีความสุขอะค่ะในห้องเรียนก็คือแบบมีความสุข
สิ่งสำคัญที่คิดว่ามันเป็นหัวใจของเรื่องราวคือการให้เขาได้ลงมือฝึกแล้วได้โค้ชจริงๆพอมันได้อยู่ในประสบการณ์จริงก็จะให้ทักษะเพิ่มเป็นทักษะพื้นฐานของการโค้ช
ผมชอบการแบ่งปันครับชอบการรู้สึกว่ามันเป็นการที่ สองฝ่ายมัน ได้เล่าทั้งสอง
ไปเขา หนูก็เลยมองเห็นผลลัพธ์มันกลายว่าเขาอยู่รวมกันสามคนเราอะไม่เข้าไปหาสามคนนี้เลยแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของเราอะ คือไม่เข้าไปหาคนนี้แค่คนเดียว
เพราะฉะนั้นเขาพยายามให้โคชีเกิดความตระหนักรู้ตรงนั้นนะคะ เราไม่โค้ชที่เนื้อหา เราไม่โค้ชที่เรื่องราวของเขาเราไม่โค้ชที่แบบว่าวิธีการเขาจะทำอะไรแต่เราว่าอะไรอะที่มันเป็นตัวหยุดยั้ง ข้างในมันคืออะไร
พอเราได้ไปเห็นกิจกรรมที่เป็นเรื่องจริง แล้วเราก็ได้เห็นวิธีการที่เราจะเอาไปใช้ได้ เพราะว่าโดยปกติคือเป็นหัวหน้าบริหารทั่วไปค่ะแล้วก็เป็นฝ่ายปกครอง ตรงนี้เราจะได้ใช้กับเด็กก็คือตรงพอดีแล้วก็ได้ไปเสริมของตัวเองด้วยค่ะ
ความจริงเป็นของเขาความรับผิดชอบเป็นของเขา เราแค่ซื่อสัตย์กับตัวของเราเองไว้วางใจ ยึดมั่นแล้วก็ทำดีที่สุดของมัน ผลลัพธ์ก็ต้องเป็นของเขาอย่าลืมว่าเราเป็นโค้ชใช่ไหมเราเดินเคียงข้างเขา การตัดสินใจเป็นของเขา
พอเราได้มาเรียนรู้อะค่ะเรารู้ว่า เฮ้ยมันเอาไปใช้ได้จริงแล้วเราอะเห็นจริงตั้งแต่ที่เรามานั่งอบรมอะคือมันเกิดขึ้นจริง คือเราฟังนักเรียนมากขึ้น แล้วนักเรียนก็ดูมีความสุขมากขึ้น
ดังนั้นเวลาเราเข้าคอร์สเนี้ยเราก็มองกลับไปที่โรงเรียนเราว่า เราก็ขึ้นมาอีกบทบาทหนึ่งเพื่อพาน้องและองค์กรไปถึงจุดหมายที่มีความสุขมันพิสูจน์แล้วว่ามันใช่